นี้ นะคะ อันนี้ก็จะร้อนเนาะเลยต้องใช้จับแบบนี้ แล้วก็ผ้าบางๆ ผ้าบางๆนะคะ พับแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ของน้องยังมีรอยขอบอยู่เนาะ ขอบซิลิโคนตรงนี้ เห็นไหมคะ ไม่ใช่ขอบอะค่ะ มันยังไม่เรียบ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะ กดไปนิ่มเลย น้องก็ต้องประคบร้อน ไม่ใช่ประคบอุ่นนะคะ ประคบร้อน อย่างนี้เลยค่ะ นับ 1 ถึง 30 เลย ร้อนมาก ร้อนจนแดงๆเลยใช่ไหม แล้วก็พอตรงนี้แดงก็เปลี่ยนที่ ประคบอย่างนี้นะคะ จนทั่ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้ง ครบเสร็จแล้วก็วนกลับไปที่เดิม สามรอบ ก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีอะค่ะ